เกิดมาก็รู้จักสนามศุภชลาศัยกันแล้วใช่ไหมครับ สนามศุภชลาศัยหรือที่เรียกกันสั้นๆว่าสนามศุภแห่งนี้อยู่คู่วงการกีฬาไทยมาอย่างยาวนานมากนะครับ แม้จะมีเรื่องราวและข่าวคราวมากมายเกี่ยวกับสนามศุภแต่ที่นี่ก็ยังมีจัดการแข่งขันกีฬาต่อเนื่องนะครับ รวมถึงเป็นที่ตั้งของกรมพละศึกษาและสมาคมกีฬาอีกหลายสมาคม และยังเป็นสนามกีฬาแห่งเดียวในเมืองไทยในเวลานี้นะครับที่เดินทางได้ด้วยรถไฟฟ้าครับ ร่วมออกเดินทางสู่สนามฟุตบอลที่เรารักกับ We Love Stadiums กดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ประวัติย่อๆของสนามศุภนะครับก็คือกรมพละศึกษาโดยหลวงศุภชลาศัยได้เช่าพื้นที่จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ซึ่งเดิมที่ดินนี้เป็นพระราชวังวินเซอร์ในรัชกาลที่ 5 โดยการเช่าของกรมพระนั้นก็เพื่อสร้างสนามกีฬาและโรงพละศึกษากลาง โดยสร้างแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช 2484 นะครับ จุผู้ชมได้ 40,000 คน ซึ่งชื่อปัจจุบันคือสนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติ ที่ขึ้นทะเบียนเป็นอาคารอนุรักษ์กับกรมศิลปากรแล้วด้วยครับ สนามศุภผ่านการจัดการแข่งขันเอเชียนเกม 3 ครั้งนะครับ มีชื่อนักกีฬาที่ได้เหรียญรางวัลติดอยู่บนผนังด้านนอกของสนาม โดยฝั่งอัฒจันทร์หลักเป็นเอเชียนเกมปี 1966 และ 1978 ส่วนอัฒจันทร์ฝั่งกระถางคบเพลิงนั้นก็จะเป็นเอเชียนเกมปี 1970 ครับ นอกจากนี้สนามศุภยังเคยใช้จัดกีฬาเซียฟเกมรวมทั้งชื่อใหม่ซีเกมอีกหลายครั้งนะครับ และยังใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานหลายรายการ รวมถึงฟุตบอลระดับชาติและสโมสรอีกมากมาย นอกจากการแข่งขันกีฬาแล้วนะครับ สนามศุภยังเคยใช้จัดคอนเสิร์ตของศิลปินดังระดับโลกอย่างไมเคิลแจ็คสันมาอีกด้วยนะครับ ด้วยอายุ 84 ปีของสนามศุภชลาศัยทำให้ผ่านการปรับปรุงมาหลายครั้ง ซึ่งครั้งสำคัญก็คือการติดที่นั่งครบทุกอัฒจันทร์ในปี 2008 ทำให้ความจุนั้นลดลงเหลือ 19,793 ที่นั่งนั่นเอง นอกจากนี้อัฒจันทร์ฝั่งประธานที่มีหลังคานั้นจะมีที่ประทับและแท่นพิธีที่ออกแบบโดยเน้นเอกลักษณ์ความเป็นไทย ซึ่งทำให้มีความโดดเด่นและแตกต่างจากสนามอื่นๆในประเทศด้วยล่ะครับ ก่อนที่จะลงไปที่สนามหญ้านะฮะเราแวะไปดูที่นั่งทำงานของสื่อมวลชนกันหน่อย ตรงนี้แหละครับเป็นที่นั่งทำงานของสื่อมาก่อน แต่ด้วยระเบียบของ FIFA และ AFC นะครับทำให้ที่นั่งสื่อนั้นต้องย้ายขึ้นไปอยู่บนอัฒจันทร์ที่มีมุมมองที่ชัดเจน และก็มีโต๊ะทำงานให้ด้วยล่ะครับ ลงไปที่สนามหญ้านะฮะอยู่ในระดับมาตรฐานเลยทีเดียวนะครับได้รับการดูแลเป็นอย่างดี ซึ่งช่วงหลังสนามศุภนั้นใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลระดับนักเรียนและนักศึกษา แฟนบอลของหลายๆสถาบันการศึกษานะครับคงจะคุ้นเคยกับสนามศุภกันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ เข้าไปใต้อัฒจันทร์ฝั่งมีหลังคานะครับจะเป็นที่ตั้งของกรมพละศึกษา มีการติดรูปอธิบดีกรมพละศึกษาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันไว้บนฝาผนังด้านบนของห้องแถลงข่าวและห้องประชุม ที่มักจะใช้ในงานกีฬาต่างๆ รวมถึงห้องพักนักกีฬาที่อยู่ด้านในนะครับซึ่งขณะนี้กำลังเตรียมปรับปรุงอยู่ด้วยละครับ ขึ้นไปที่ชั้น 2 ใต้อัฒจันทร์หลักนะครับจะมีรูปปั้นของอดีตอธิบดีกรมพละศึกษาที่เป็นผู้สร้างและมีส่วนสำคัญในการพัฒนาสนามศุภ ออกมาด้านนอกสนามประตูทางเข้าหลักด้านหน้านะครับจะมีป้ายติดชื่อว่าสนามกีฬาแห่งชาติรวมถึงป้ายชื่อและสัญลักษณ์ของกรมพละศึกษาส่วนด้านซ้ายและขวาจะมีประตูทางเข้าสนามขนาดใหญ่นะครับที่ตั้งชื่อว่าประตูช้างและประตูไก่ซึ่งที่มาของชื่อก็คือช้างและไก่นั้นเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของไทยนั่นเองครับ เดินดูโดยรอบใต้อัฒจันทร์นะครับเป็นที่ตั้งของสมาคมกีฬาและหน่วยงานกีฬาอื่นๆอีกหลายหน่วยงานนะครับซึ่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็เคยอยู่ที่นี่ด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีห้องสมุดและพิพิธภัณฑ์การพละศึกษาและกีฬาที่ยังมีประชาชนทั่วไปเข้าไปใช้บริการอยู่รวมถึงพื้นที่ด้านข้างประตูช้างก็มีสวนสุขภาพอีกด้วย จากที่ We Love STADIUMs พาทัวร์สนามศุภชลาศัยในครั้งนี้นะครับจะเห็นได้ว่าสนามศุภนั้นเป็นสนามกีฬาที่เก่าแก่ผ่านการปรับปรุงมาหลายครั้งและกำลังจะกลับมาจัดกีฬาระดับนานาชาติอีกครั้งนั่นก็คือกรีฑาในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 ปลายปีนี้อีกด้วยครับและนี่ก็คือสนามศุภชลาศัยสนามกีฬาแห่งชาติที่แฟนๆกีฬาทุกคนรู้จักกันมาอย่างยาวนานนั่นเองครับ